สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาดูกันสามตำบลโต๊ดนะคะสูตรที่สามนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็จะมีแค่สี่คู่โต๊ดเองนะคะท่านผู้ชมมาดูกันนะคะสูตรที่สองก็มีแค่สี่คู่เองนะคะเดี๋ยวเราเอามาเทียบชนกันดูนะคะมาขออ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หากว่ามีตัวที่ชอบนะคะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาคำนวณกันต่อ โซนที่เราเอามาตั้งค่ะอันนี้หลักร้อยบนหลักสิบหลักหน่วย บนนะคะส่วนสองตัวนี้ก็จะเป็นสองตัวล่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าข้อหนึ่งนะคะส่วนอันนี้จะเป็นท้ายข้อสองนะคะอันนี้สองตัวล่างอันนี้จะเป็นสองตัวล่างนะคะ เอาสองค่ะสองบวกกันสองครั้งก็เป็นสี่ค่ะหนึ่ง หนึ่งก็เป็นสองนะคะก็เป็นหกค่ะหกบวกสี่นะคะก็เป็นศูนย์ค่ะแล้วก็บวกหกอีกทีนะคะอ่าก็เป็นหกค่ะ หกเจ็ดเองไม่ใช่หกเจ็ดแล้วทำไมใส่เจ็ดแปดนะ แล้วก็เก้าเก้าก็เป็นแปดนะคะบวกหนึ่งอีกทีนะคะก็เป็นเก้าค่ะ อ่า แล้วเอาหนึ่งนี้มาบวกหกนะคะท่านผู้ชมก็เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดแปดแบบนี้นะคะ หกเก้าเจ็ดค่ะ หกเก้าแปด แล้วก็ เจ็ด เก้าเจ็ดค่ะ เจ็ดเก้าแปดนะคะ ประมาณนี้นะงวด ที่ออกงวดนี้นะ เอาเจ็ดมาบวกกันสองครั้งนะคะก็เป็นสี่ค่ะ แล้วก็มาบวกสามบวกสามก็เป็นหกนะคะเอาหกบวกสี่เป็นศูนย์นะคะท่านผู้ชมเอาศูนย์มาบวกเก้านะคะก็เป็นเก้าค่ะแล้วก็มาบวกหนึ่งอีกทีนะคะก็ยังก็เป็นศูนย์นะคะท่านผู้ชม อ่าศูนย์หนึ่งค่ะ อ่าประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็เจ็ดเจ็ดนะคะก็เป็นสิบสี่ค่ะเอาสี่มาบวกสามนะคะอ่าก็เป็นเจ็ดค่ะ เป็นเจ็ดนะคะแล้วก็เอาสามนี้มาบวกหกค่ะประมาณนี้ค่ะเป็นเก้าค่ะ เก้าศูนย์ค่ะ ศูนย์ เจ็ดเก้า ศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้ว อ่าหนึ่ง เจ็ดเก้าค่ะ หนึ่ง เจ็ดศูนย์ค่ะ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม เข้าคู่โต๊ดนี้นะคะ สูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม ดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ เอาเจ็ดนี้บวกกันสองครั้งนะคะก็เป็นสี่ค่ะแล้วก็มาบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะก็เป็นสองค่ะสองบวกสี่เป็นหกค่ะเอาหกมาบวกสองเป็นแปดค่ะเอาแปดมาบวกห้านะคะลงท้ายเลขสามค่ะ สามสี่ค่ะ อ่าแล้วก็แปดแปดนะคะก็เป็นหกนะคะเอาหกมาบวกหนึ่งนะคะก็เป็นเจ็ดค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็มาบวกอ่าหนึ่งบวกหกนะคะก็เป็นเจ็ดเช่นกันนะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดค่ะ สามเจ็ดเจ็ดนะคะ สามเจ็ดเจ็ด สาม เจ็ดแปดค่ะ อ่าสี่เจ็ด อ่า สี่เจ็ดเจ็ดค่ะ สี่เจ็ดแปดค่ะ อืม งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ มาดูงวดที่จะออกนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งสองตัวล่างนะคะหน้าคอหนึ่งค่ะ อ่า อันนี้ก็ท้ายคอสองนะคะสองตัวล่างนะคะท้ายเอ้ยไม่ใช่อันนี้สองตัวล่างนะคะ เอาสามนี้บวกกันสองครั้งก็เป็นหกค่ะ แล้วก็มาบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ยังเป็นหกค่ะเอาหกบวกสองก็เป็นแปดนะคะอ่าเอาแปดมาบวกแปดอีกทีนะคะก็เป็นหกนะคะท่านผู้ชม หกเจ็ดค่ะ เอาศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะแล้วก็บวกศูนย์นะคะอ่าก็ยังเป็นศูนย์ค่ะ อ่ามาบวกอ่าศูนย์บวกหกนะคะก็เป็นหกค่ะ หกเจ็ดอ่าไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเอ่ยนะคะ อ่าที่นี่เราลองจับคู่กันดูก่อนนะ ศูนย์หกศูนย์ เอ้ยไม่ใช่หกศูนย์หกหก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ เจ็ดเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ อ่าท่านผู้ชมคิดว่า จะมาตัวไหนเอ่ยถ้าสมมุติว่าเขาชอบมาเบิ้ลนะ เราก็เอาติดไปเลยที่มันมีตัวเบิ้ลนะท่านผู้ชม อ่าดูซิ อันนี้ออกแนวล่างๆนะคะเออ นี่เป็นสูตรใหม่นะถ้าเราหาเจอตั้งแต่งวดที่แล้วนะเราก็สูตรที่สามกับที่สองเขาชนกันนะแต่งวดนี้ไม่ชนกันเลยนะคะ ด้านล่างด้านบนนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะเออดูซิชอบตัวไหนก็เอาแค่ตัวนั้นนะคะท่านผู้ชม นะคะสูตรสามตัวบนของพี่ช้างนะคะมีแค่สามสูตรเองนะคะท่านผู้ชม มีสูตรที่หนึ่งก็มีชุดเดียวนะคะสูตรที่สองมีสี่ชุดนะคะสูตรที่สามก็ยังเป็นสี่ชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกสองตัวบนนะคะ ตัวเน้นๆนะคะ พี่ช้างจะเอามานำเสนอให้นะคะท่านผู้ชมก็มี ก็น่าสนใจอยู่นะท่านผู้ชมแล้วแต่นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาลงสูตรหวยลาวก็แล้วกันนะคะหวยลาวก็ หลุดบ่อยจังเลยนะ ทำไมเขาเป็นแบบนั้นนะ บางทีนะหาสูตรหวยลาวก็ปวดหัวเช่นกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเลี้ยวก็ไม่เข้าอีกละเนี่ย ต้องหาใหม่อีกละ แต่เวลาเรามาคำนวณดูสูตรเก่ามันก็ไม่ใช่ว่าเข้านะท่านผู้ชมลองดูนะคะ หรือว่าท่านใดที่ชอบแค่เออเด่นบน เด่นล่างแบบนั้นน่ะมันมีอยู่แล้วนะคะ แต่บางท่านเขาชอบแบบสี่ตัวตรง หรือสามตัวบนโต๊ดอย่างเงี้ยพี่ช้างก็พยายามที่จะหาสูตรที่ดีๆเอามาลงให้ท่านผู้ชมนะคะ เออเนาะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดอะเนาะบางทีเราก็คำนวณตามสูตรอะเนาะบางทีก็ก็อย่าให้ถูกเช่นกันละค่ะท่านผู้ชมนะ มาขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ก็เป็นสูตรที่สามนะคะ อ่ะประมาณนี้ค่ะ ชอบก็แคปไว้นะคะ อ่ะประมาณนี้ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ